สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาเพาะถั่วงอกโดยใช้ เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็คือเป็นพวกชากาแฟ ร้านสะดวกซื้อนะครับผมจะเอามาเป็นบรรจุภัณฑ์ในการ ปลูกถั่วงอกครับ ทีนี้เราก็ติดตามกันนะครับผมครับ ทีนี้เราจะเทเมล็ดถั่วเขียวนะครับผม เทเมล็ดถั่วเขียว สักกำมือหนึ่งนะครับผม ครับผม สักปริมาณกำมือหนึ่งนะครับผม แล้วทีนี้ก็จะ ล้างน้ำนะครับผม ล้างน้ำเลือก เอาเม็ดที่ลอยทิ้งนะครับผม ซาวๆนะครับผม มาลองดูเม็ดไหนลอยก็เลือกทิ้งนะครับผม แช่ไว้1คืนนะครับผม ทีนี้เราได้เมล็ดถั่วเขียวที่แช่ไว้1คืนแล้วครับผม ทีนี้ก็ จับใส่กระป๋องเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทึบแสงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็หยิบใส่เลยนะครับผม มา1กำมือนะครับผม มันจะมีน้ำอยู่ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ปิดครับผม ก็เทน้ำทิ้งนะครับผม เทน้ำทิ้งได้เลยครับ ทีนี้ผมก็จะ เปิด รดน้ำวันละครั้งนะครับ เราค่อยติดตามดูกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองติดตามดูกันครับ เราเปิดดูกันครับ นี่1วันนะครับผม ทีนี้เราก็ พรมน้ำเขานิดหนึ่งครับ พอพรมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เทออกนะครับผม แล้วก็มาดูติดตามกันนะครับผม แล้วก็ ปิดฝาเทออกนะครับผม วันที่1ครับ ฝาเทน้ำออกนะครับ ให้มีแต่ความชื้นนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่า ครับผม เราตามดูกันครับ อันนี้จากขวดวันที่2นะครับผม เริ่มแตกรากแตกอะไรนะครับ วันที่2ครับ ครับ วันนี้เรามาดูกันครับ วันที่3ครับ โอ้โห เป็นเส้นใหญ่แล้วนะครับ ครับผม วันที่3ครับ 3วัน ตอนเย็นครับ เรามาดูกัน โอ้โหครับ ใหญ่มากเลยนะครับ อ๋อ เต็มเลยครับ วันแรกคือยังอยู่ก้นแก้วของเลยครับ เดี๋ยวลองเทมาดูกันครับ ข้างล่างเปียกนิดหน่อยครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ จะล้างน้ำดูครับผม ครับ ล้างน้ำดูนะครับ ลองทำดูกันนะครับผม ลองทำดูกันนะครับผม โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ